อ้าวลูกนี้ touching ball นะพี่ชิม
อืม ไม่ ไม่ตรงนี้ไม่ติดนะ
ติด
ไม่ติดนะครับ
ติดพี่ชิมดูดีๆ สบายเลยนะลูกเนี้ยถ้าแทงอ่ะ
โอ้ อ๋อถ้างั้นถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนกรรมการหน่อยครับกรรมการช่วยตัดสินหน่อยครับ
ขอต้อนรับกรรมการจากสมาคมบิลเลียดแห่งประเทศไทย ยิ่งใหญ่ขวัญสัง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 
ไม่ติดครับ ไม่ติดเหรอครับ
อะไรติดไม่ติดอะไร
โอ้โห
ติดไม่ติดติดไม่ติดลูกนี้มันสบาย นี่อะไรหมวยหมวยโอ้โหลูกนี้สบายสบายเลยนี่
อ่า
พี่แนะให้
ทำไงคะพี่
นี่ลูกอย่างนี้นะสมัยตอนพี่ไปเดินสายนี่นะ พี่แทงลูกนี้ก่อนเลยปุ๊บแล้วจ้ำปั๊บตบแดงลูกนี้ กินดำหมดโต๊ะ
สบายเลยใช่ไหม
สบายสบายเลย
แล้วจานยุ่งเลยด้วยครับเนี่ย
เอ้ยโหนี่
มาสอนมาสอน
ให้คำแนะนำน้องหน่อยกลัวแพ้ดิเราอ่ะให้รูปหล่อ
โอ้ผมเล่นกันสองคน
นี่อ่ะแทงเลยอ่ะหมวยอ่ะหมวย
แทงประมาณไหนคือ
โก โก่งมือไปแทงไปประมาณสามส่วนสี่นะ แล้วก็จ้ำจ้ำมาเลย โก่งมือสูงๆหน่อยเอออ่า
สูงๆแล้วนะ
โอ้
เป็นไงเป็นไงไอ้รูปหล่อเป็นไง
ได้ด้วย โอ้อาจารย์
โอ้โหเนี่ยเรียบร้อย